แตกต่างจากหมูกรอบที่อื่นยังไง
ของเราจะมีกลิ่นเฉพาะตัวครับ
อ่า
กลิ่นไม้ลำไยครับอบด้วยไม้ลำไยครับ
อ๋ออบด้วยไม้ลำไย
ใช่ครับก่อนนำมาทอดเน้นมันน้อยครับตัดส่วนที่มันออกครับ
อ๋อ อ๋อ
ราคาสูงกว่าหมูทั่วไปครับ
กรอบกรุบทุกชิ้น มีหมูกรอบทุกเมนู หมางสีโสซื่อเกลาไก่ลายปี้หมูกรอบแฮ่ไม่ใช่แปลว่าสมาคมหมูกรอบร้านนี้คุณต้องมานะครับเพราะว่าเขามีหมูกรอบทุกเมนูให้คุณได้ชิมกันนะครับแล้ววันนี้เราจะมาชวนอร่อยกันกับตี๋อ้วนชวนหิว สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิ คุ้มค่าปลอดภัยใช้ได้นานกว่า สมาคมหมูกรอบแห่งประเทศไทยด้วยนะนี่เจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมถึงชื่อนี้
ดูเป็นจุดเด่นดีครับ
ทำอะไรมาก่อนครับคุณบิว
อ่าเป็นเชฟอยู่โรงแรมครับ
อ๋อเหรอแล้วทำไมอยู่ดีมาทำหมูกรอบได้
ไปเป็นไรเดอร์ก่อนครับขับรับตามร้านอาหารทั่วไปเห็นเขาขายดีก็เลยเรามีฝีมือมาก็เลยมาลองทำบ้างเราเป็นคนชอบกินด้วยครับ
อ่า อ๋อชอบกินหมูกรอบด้วยนี่เปิดมานานเท่าไหร่ครับ
ใช่ สองปีกว่าแล้วครับ
แตกต่างจากหมูกรอบที่อื่นยังไง
ของเราจะมีกลิ่นเฉพาะตัวครับกลิ่นไม้ลำไยครับอบด้วยไม้ลำไยครับ
อ่า อ๋ออบด้วยไม้ลำไย
ใช่ครับก่อนนำมาทอด
ทำไมถึงเลือกเป็นไม้ลำไย
มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวครับคล้ายๆเบคอนครับ
อ๋อมีเมนูอะไรบ้าง
ต้มยำที่ขายดีครับ
อ่าต้มยำหมูกรอบ
ข้าวผัดผัดคะน้าครับ
อ่าข้าวผัดผัดคะน้า
แล้วก็คั่วพริกเกลือครับ
พวกพริกเกลือ
ครับ
นะแล้วก็หมูกรอบเปล่าๆมีขายเป็นโลไหม
มีครับโลละเจ็ดร้อยครับกรอบมันน้อยครับ
กรอบมันน้อยเรื่องหมูยังไงฮะ
ใช้เป็นหมูเกรดเอเลยครับ
เกรดเอเลย
สั่งจากโรงงานเลยครับ
เราเน้นมันน้อยเหรอ
เน้นมันน้อยครับตัดส่วนที่มันออกครับ
อ๋อ อ๋อ
ราคาสูงกว่าหมูทั่วไปครับ
แล้วก็เมนูเริ่มต้นราคาเท่าไหร่ฮะ
หกสิบห้าบาทครับราดข้าว
หกสิบห้าบาทร้านข้าวมีเป็นกับข้าวไหม
กับข้าวมีครับผมเริ่มต้นที่ร้อยยี่สิบครับ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดสิบเอ็ดโมงครับปิดสองทุ่มครับ
เปิดสิบเอ็ดโมง ปิดสองทุ่ม
ครับผม
ร้านอยู่ตรงไหน
ริมถนนครับก่อนถึงเจริญนครสิบแปดครับ
จอดรถได้ตรงไหนบ้าง
ซอยสิบแปดเลยครับเข้าไปซอยอยู่ขวามือครับ
ซอย เจริญนครสิบแปดเข้าไปจอดรถได้
ครับผม
นะแล้วก็แถวนี้คนชอบถามว่ารถเมล์สายเลยผ่าน แปดเก้าผมเห็น
ตองหนึ่งก็มี
เมื่อกี้ ตองหนึ่งแปดเก้าผ่านได้แวะมากินได้เลยคุณผู้ชมเอาละเดี๋ยวเรามาลองดูสักสองสามเมนูเนาะ
ได้ครับผม
อยากชิมหมูกรอบเปล่าๆแล้วก็ช่วยทำอีกสักสองเมนูก็ได้
ได้เลย ได้เลยครับ
นะฮะลองแวะมากินดูขอบคุณมากนะครับ
ครับ
จริงๆอยากชิมแค่ สองสาม เมนูนะ คุณบิวจัดมาให้เต็มเลย นี่ดูอย่างต้มยำนี่ชามเบ้อเร่อนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ คุณดูหมูกรอบ โอ้โห เยอะมาก ข้าวผัดหมูกรอบนี่ เจ็ดสิบ บาท แล้วตัวนี้นะครับพิเศษนะครับ หมูกรอบผัดพริกเกลือราดข้าว แปดสิบ บาท ส่วนหมูนี่ขีดละ เจ็ดสิบ โลละ เจ็ดร้อย ถ้าเป็นกับข้าวผัดคะน้าเนี่ย หมูกรอบผัดคะน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ชิมเลยนี่ อยากชิมตัวนี้ ข้าวผัดหมูกรอบ โอ้โห นี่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  ผมว่าเนี่ย เด็กๆกรี๊ดเลยนะ ข้าวผัดก็จะออกหวานนำเล็กๆ แล้วมันมีหมูกรอบอ่ะ อันนี้นะซื้อให้ลูกกินนะ ดีมาก อืม หมูอร่อยอ่ะ ทีนี้ผมขอชิมหมูกรอบเขานะ เขาจะมีซอสหวานกับซอสซีฟู้ดนี่ จิ้มซอสซีฟู้ดก่อน น้ำจิ้มซีฟู้ดที่ไม่เหมือนใครด้วย โอ้โห เข้มข้นมาก ข้นคลัก อือหือ work จี๊ดจ๊าดมาก ต่อมากินนี่มั่ง ผัดพริกเกลือ แล้วนี่ข้าวเขาเพิ่งหุงร้อนๆ จากหม้อฮานาบิชิ รุ่นนี้ผมแนะนำนะคุณผู้ชม มันเหมาะมาก มินิมอล สำหรับอยู่กันสองคนนะฮะ จะอยู่หออยู่อพาร์ตเมนต์ คุณหุงได้เลย รุ่น เอช เอ พี หนึ่งหนึ่งห้า สวยงามมาก ใช้ดีมาก แล้วก็มีรับประกันด้วย ลุยเลยนะ นี่ หมูกรอบผัดพริกเกลือจ้า อื้อหือ แล้วก็นี่คะน้าหมูกรอบ อืม อื้อหือ หมูกรอบที่นี่หอม เอาจริงนะหอม เพราะเขาบอกเขาย่างด้วยไม้ลำไยนะ มีผลจริงๆนะคุณผู้ชม มันจะมีกลิ่นหอมกลุ่นเหมือนแบบว่า ประมาณสโมกลมควัน อืม โอเคเลย นี่ ต้มยำหมูกรอบ ขอซดน้ำก่อน โอ้โห จี๊ดจ๊าดนี่น้ำดีมากนะ แล้วนี่หมูกรอบพวกเนี้ย พอมันโดนน้ำต้มยำเนี่ย น้ำต้มยำมันจะซึมเข้าไป โอเค ความกรอบมันจะหายลงนะ แต่มันจะแบบซึมซับน้ำต้มยำลงไป มันก็จะแบบนุ่มๆ ยุ่นๆ อร่อย อร่อย อื้อหือ แต่นี่หนังยังกรอบอยู่นะ ยังมีความกรุบกรับอยู่ ส่วนตัวต้มยำเนี่ย เขาทำได้สามรสดีมาก คือแบบว่า มันจะมัน เค็ม หวาน เปรี้ยว อยู่ในทีเลย รสชาติดีแหมพูดแล้วขออีกที อืม อร่อย ร้านนี้นะผมแนะนำเลย สายหมูกรอบต้องไม่พลาดหมูกรอบก็หอมสโมกลมควันแบบว่าไม้ลำไยไม่พอราคานี่ผมถือว่าเบสิกมากนะโลละเจ็ดร้อยบางร้านขายโลละเก้าร้อยนะร้านนี้เจ็ดร้อยถือว่ามาตรฐานมาก สั่งไปกินได้เลยคุณผู้ชมแต่ถ้าว่างก็แวะมาแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปติดสติ๊กเกอร์หน่อย แล้วก็จะมอบหม้อหุงข้าวมินิมอลของฮานาบิชิให้ที่ร้านเอาไว้ใช้หุงข้าวเพื่อข้าวหมดตัวนี้สำรองได้ นี่แหละครับสองท่านนี้ฮะเจ้าของสมาคมหมูกรอบแห่งประเทศไทยนะครับแวะมาทานได้ย้ำอีกทีร้านอยู่ไหนฮะ
เจริญนครสิบแปดครับริมถนนครับ
อ่าเปิดกี่โมงครับ
สิบเอ็ดโมงปิดสองทุ่มครับ
วันนี้ผมมีหม้อหุงข้าวจากฮานาบิชินะครับฮานาบิชิมั่นใจในสินค้าและบริการอยู่คู่คนไทยมากว่าสามสิบปีนะครับรับประกันการใช้งานตลอดสามปีเต็มเลยนะครับมอบไปเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตติดสติ๊กเกอร์ไว้หน่อย
ครับ ได้เลยครับ
ตี๋อ้วนชวนหิววันนี้เรามาเยี่ยมแล้วสมาคมหมูกรอบแห่งประเทศไทยครับ ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ